ครับ วันนี้ก็จะพามา ติดปั๊มติ๊กนะครับ ปั๊มติ๊ก ที่ช่วยดูดน้ำมันจากถังนะครับ ดูดน้ำมันจากถังมาเข้า ปั๊มหัวฉีดนะครับ เออ ทดแทน ตัวแยกที่มันเสียไปนะครับ ที่ติดกับ ระบบดีเซลก็ได้หรือเบนซินก็ได้นะครับนะครับ ตัวนี้ครับก็คือปั๊มติ๊กนะครับปั๊ม ตัวนี้ครับผมซื้อตัวนี้มาติด มาติดตัวนี้มาติด ตัวบักกี่ร้อยครับบักกี่ร้อยเพราะว่าตัวนี้นะครับปั๊มปั๊มแยกของผม ของผมนี่มันเสียเนาะมันเสีย แยกตัวนี้มันเสียนะครับมันมันเสียไป อ่าเวลาจะติดเครื่องตอนเช้าเนี่ยครับจะต้องเหยียบคันเร่งช่วยเนาะคันเร่งช่วยเป็นมัน ก็จะติดได้เป็นสี่ห้าเตี้ยนะครับก็จะติดจึ๊ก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 ก็จึ๊กขึ้นมาครับ อันนี้นะครับถ้าตั้งแต่ติดปั๊มติ๊กตัวนี้นะครับ ติดปั๊มติ๊กตัวนี้มากับ สตาร์ททีเดียวติดเลย สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับครับอันนี้ก็จะมาดูนะครับวิธีการ การติดปั๊มติ๊กนะครับก็คือนะครับอันนี้สายสายน้ำมันจากถัง ที่ที่จะกองกองกองเดิม เข้ามาหากองดักน้ำนะครับเข้าหากองดักน้ำ แล้วนะครับแล้วนะครับเข้าหากองดักน้ำแล้ว จากกองดักน้ำเข้าหาปั๊มติ๊กนะครับปั๊ม ปั๊มปั๊มติ๊กนะครับ ปั๊มติ๊กตัวนี้นะครับก็จะปั๊มติ๊กตัวนี้เข้ามาหากองโซล่านะครับกองดีเซลตรงนี้นะครับ เข้ามาหากองดีเซลตรงนี้นะครับแล้วก็ กองดีเซลตรงนี้จะเข้าไปหาปั๊มอีกทีหนึ่งนะครับก็คือที่ติดปั๊มติ๊กตัวนี้นะครับก็คือโซล่านะครับหรือว่า น้ำมันจะได้มาตันนะครับเพราะว่าปั๊มแยกตัวนี้นะครับเวลา เรา ดับเครื่องหรือว่า ไม่ได้ใช้รถนะครับน้ำมันก็จะตัวแยกมันบดีเนาะ จะน้ำมันก็จะไหลย้อนกลับไปในถัง นะครับย้อนไปกลับ ย้อนกลับไปในถังนะครับที่ซื้อตัวปั๊มติ๊กตัวเนี้ยตัวนี้แบบอยากขับเปลี่ยนนะครับเพื่อมันเป็นตัวแทนตัวที่แทนตัวเป็นตัวกรองดักน้ำไว้ นะครับก็คือบ่เอาออกนะครับใส่ตัวปั๊มติ๊กไปแทนเลยนะครับเพื่อให้มันเป็นตัวดูดน้ำมัน เพื่อมา มาที่กองโซล่านะครับเพื่อเข้าปั๊ม ดีเซลนะครับปั๊ม ปั๊มนะครับปั๊มตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เข้าตรงหัวฉีดเข้าในเครื่องนะครับ อันนี้ก็เพื่อ เพิ่มแรงดันของน้ำมันนะครับจากที่ปั๊มแยกตัวนี้นะครับ ปกตินะครับจะขี่ขึ้นดอยอย่างนี้ก็ต้องแยกก่อนนะครับถ้าแบบแยกแล้วจะดับ นะครับเพราะว่าตัวนี้มันเสียนะครับตัวแยกตัวแยกนี่มันเสียนะครับ ก็เปลี่ยนกับบะแปงนะครับบะแปงบะแปงลูกเจ็ดแปดร้อยหรือว่าพันกว่าบาทหรือว่าสองพันนะครับแล้วแต่ รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนนะครับ ก็คือปั๊ม ปั๊ม ปั๊มติ๊กตัวนี้มาติดเลยนะครับ แล้วก็มาดูนะครับวิธีการเดินสายไฟนะครับ สีแดงนะครับ มันมีสีใสนะครับ มีครับสีแดงกับสีดำนะครับ สีดำนั่นก็คือเป็นสายดินนะครับ สายดินนะครับ สายดินนะครับ สายสีแดงนั้นนะครับ เราก็จะเดินเดินเดินมาครับ ผมจะเดินไปตรงนี้ครับ ไปตรงที่ ตัว สายไฟที่เข้า เข้าตรงนี้ครับ เข้าตรง เข้าตรงปัดน้ำฝน เข้าตรงปัดน้ำฝนนี้ต้อง ต้องเช็คพอสายไหนที่เป็นสายไฟนะครับ สายไฟ แต่ต้องมีแปลงเป็นหลอดไฟเช็คนะครับ เวลาเราเปิดสวิตช์แล้วก็คือไฟมานะครับ เวลาเราปิดสวิตช์นะครับ ปิดสวิตช์ก็ มันก็จะดับ ไฟก็จะดับ นะครับ แล้วก็เหมือนกับที่เวลาเราเปิดสวิตช์นะครับ ปั๊มติ๊กก็ทำงานนะครับ ถ้าเรามาต่ออย่างนี้นะครับมันก็จะ มันก็จะติดตลอด นะครับ ติดตลอด แต่ถ้าเราต่อแบบนี้นะครับ เวลาเราปิดสวิตช์เราไม่ได้ใช้ มันก็ตัดระบบเอง นะครับ นี่ก็ขอ ติดเพื่อ ก็คือติดนะครับ ติดคือ เพิ่มแรงดันน้ำมันนะครับ ให้ดีให้แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ลด จะได้มีแรงป่ายหรือว่าแรงต้นที่เราใช้งานหนักๆขึ้นนะครับ อันนี้ก็ อันนี้รถผมเองนะครับ ซื้อมาติดมาทำนะครับ เพื่อ ความคล่องตัวหรือว่าความปลอดภัยของ กำลังของรถที่ขึ้นดอยก็ดีนะครับบรรทุกหนักๆนะครับ หรือว่าแรงต้นแรงป่ายนะครับ ที่ออกตัวหนักๆเร็วๆนะครับ ไวๆนั้น นะครับ ตัวนี้ก็คือใส่ปั๊มติ๊กนะครับ ก็ คนไหนสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับ ติดต่อได้ ติดต่อผมไปติดก็ได้นะครับ ราคาก็บ่แพงนะครับบ่แพงนะครับ ตัวนี้ครับ ปั๊มติ๊กนะครับ ตัวแยกนะครับ ตัวแยกนี่ ไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับ ต้องมีตัวนี้ก็เลยดีขึ้นมา ตัวนี้ก็เป็นตัวดูดน้ำมันเข้าไปในกองนะครับ ช่วยตัวแยกกำๆหนึ่งอะ ทีนี้ตัวแยกนะครับ เวลาไม่ได้ใช้น้ำมันก็ใช้รถนะครับไม่ได้ใช้รถนั้นไม่ก็จะย้อนกลับ แต่ตั้งแต่มีปั๊มติ๊กนะครับ มันก็ไปย้อนกลับละ ย้อนก็ย้อนได้แค่นี้นะครับ ปั๊มติ๊กก็เป็นตัวอุดไว้แล้ว ตัดน้ำมันไว้เมื่อให้ย้อนออกจาก กองโซล่านี่ไป ภายในถังนะครับ อันนี้ก็ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ อ่าผมรู้สึกว่าโอเคครับ โอเคกับ กับกับกับที่ติดมานะครับ ที่ติด นะครับ ที่ติดคนเดียวนะครับ อ่า ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะได้ทำ แต่งนะครับ แต่งตรงนี้ครับ แต่งแต่งฝาปั๊ม แต่งฝาปั๊มเทอร์โบ นะครับ แต่งฝาปั๊มเทอร์โบนะครับ มันจะมีแหวนแหวน O-ring เขาแหวน พลาสติกขาวๆนะครับรองอยู่ตรงที่ฝาปั๊มนี่ครับ รองอยู่บนฝาปั๊มนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะได้ทำอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ เอาสาระดีๆที่มาทำคลิปให้ดูนะครับ ก็จะได้มีประโยชน์ต่อคนที่ใช้รถ นะครับ ก็ขอให้กดติดตามกด ถูกใจถูกกด subscribe เพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปทำ วิดีโอต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ